คู่แรกลิปโป้ปะทะทอ ทอเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่ 2 บิดาแห่งมนุษยชาติ และบิดาแห่งทวยเทพ อดัมปะทะซูด ซูดเป็นฝ่ายชนะ คู่ที่ 3 ซาซากิโคจิโร่ปะทะต่อสู้กับโพเซดอน โดยผู้ชนะก็คือโคจิโร่นั่นเอง คู่ที่ 4 เป็นขั้วตรงข้ามกันแบบสุดๆ จอมโฉดอย่างแจ็คเดอะริปเปอร์ปะทะต่อสู้กับเฮอร์คิวลิสผู้ชนะก็คือแจ็คเดอะริปเปอร์ คู่ที่ 5 ไลเดนปะทะกับพระศิวะ ผู้ชนะก็คือเทพผู้สร้างและผู้ทำลายอย่างพระศิวะนั่นเอง คู่ที่ 6 เทพผู้อยู่เคียงข้างมนุษย์เสมอมาทั้งในอดีตและปัจจุบัน ชากาปะทะกับนักสู้ฝ่ายเทพอย่างซีโร่ฟุคุในวงเล็บนะครับ มีฮาจุนเข้ามาแถมด้วยนะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วทางด้านชากาสักยมุนีก็เป็นฝ่ายชนะไปอยู่ดี คู่ที่ 7 ราชาปะทะราชา จินซีฮ่องเต้ปะทะฮาเดส คู่นี้มันมาก ผู้ชนะก็คือจินซีฮ่องเต้ครับ คู่ที่ 8 พ่อมดแห่งมนุษยชาติต่อสู้กับเทพต้องสาปเทสลาปะทะบิลซีบับผู้ชนะก็คือบิลซีบับคู่ที่ 9 ลีโอนิดัสปะทะกับอพอลโล และผู้ชนะก็คือเทพอพอลโล คู่ที่ 10 เป็นการต่อสู้ของสุดยอดนักดาบโอคิตะโซจิต่อสู้กับสุซาโนโอผู้ชนะก็คือโอคิตะโซจินั่นเอง เท่ากับว่าหลังจากผ่านไปแล้ว 10 คู่ในมหาศึกคนชนเทพนั้น สกอร์ออกมาอยู่ที่การเสมอแบบ 5-5 ครับ นับว่าเป็นการต่อสู้ที่สูสีมากนะ ฝ่ายเทพก็พยายามทุ่มกำลังในการบดขยี้มนุษย์อย่างเต็มที่ ส่วนฝ่ายมนุษย์เองก็ต่อสู้อย่างเต็มที่เหมือนกันครับ ส่วนคู่ที่ 11 ในปัจจุบันนั้นเป็นการต่อสู้ระหว่างซีโมกับโลกิ เป็นการต่อสู้ที่กำลังดำเนินอยู่ครับ ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะ